สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับ อยู่กันกับเกมกันดั้มวางแผนบนมือถือ SD Gundam G Generation ETERNAL นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ จะมารีวิวหุ่น SSR ตัวปั้นของ patch นี้ตัวหนึ่งนะครับ อ่านั่นก็คือ New Gundam นั่นเองนะครับ ก็จะมาจากภาค Char Counter Attack นะครับ อ่าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจนะ น่าปั้นสุดเหมือนกันนะ แถมปั้นหลายตัวแล้วอาจจะ work ด้วยซ้ำนะครับอ่าสำหรับ New Gundam นะครับ ถ้าเกิดเราอัพเลเวล เก้าสิบ สาม ดาวนะครับ พลังโจมตีจะอยู่ที่ หมื่น กับ สิบเอ็ด แต้มนะครับ แต่ถ้าเราปลดร้อยนะ พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นเป็น หมื่นหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบเก้า นะครับ ซึ่งก็ถือว่าสูงนะครับ Ability ของหุ่นนะครับ ก็จะมีเพิ่มพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เพิ่มความแม่นยำกับหลบหลีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ นอกจากนั้นก็ยังมี Fin Funnel Barrier นะครับ เวลาโดน beam damage ระยะไกลนะ อ่า beam range นะครับ ก็คือ beam ยิงนะนะ จะลด damage ไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลย แต่ที่จุดเด่นของมันนะครับ ก็คือระบบอาวุธนั่นเองนะครับ นี่ Fin Funnel นะครับ ระยะ ห้า ช่องเป็นอาวุธประเภท special นะครับ ขึ้นกับค่า Awaken ของนักบินนะ ซึ่งตรงนี้ถือว่ายิงไกลแล้วพลัง power ตั้ง ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ มีโอกาสเพิ่ม critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ยิ่งยิงไกลจากศัตรูพลังโจมตียิ่งเพิ่มขึ้นด้วย สูงสุดได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอตัวนี้แหละที่มันค่อนข้างมีประโยชน์นะครับสำหรับ New Gundam นะครับ อ่ะทีนี้มาดูเกี่ยวกับ Terrain Cap ตัวนี้สามารถลงได้ในอวกาศแล้วก็พื้นโลกนะครับ tag ของหุ่นนะครับ อ่า มันก็เล่นได้หลาย tag เลยนะ อย่างแรกเลยนะครับ ใน Master League ซีซั่นสองที่จะมาถึงนะ ตัวนี้ก็สามารถเอาไปลงใช้ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็น tag Protagonist นะครับ แล้วก็ลงกับ Psycommu หรือว่า One Shot Killer หรือว่า New Time Machine ได้นะครับ อ่า ตัวนี้ถือว่าเยี่ยมน่าปั้นสำหรับการ develop ตัวนี้นะครับ อ่า หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันปั้นยาก มันใช้เหรียญ ซี ซี เอ เยอะเวลาทำขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ เนี่ย ถ้าเกิดเรากดดูแค่นี้ มันกดใช้เหรียญทีนึงเยอะอยู่นะ เหรียญ เหรียญของภาคนะครับ เก้าสิบเอ็ด ใช่ไหม แต่จริงๆมันมีวิธีการประหยัดได้อยู่นะครับ ก็คือถ้าเราไปฟาร์มตัวนี้มานะ นะครับ คิวเน่ คิวเน่จัดโดก้านะครับ ยาคุโดโดก้าของคิวเน่นั่นแหละนะครับ ก็จะลดเหรียญที่ใช้ลงได้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือในส่วนของตัวนี้นะ New Gundam Mass Production Type Income Equipment นะครับ ตัวนี้ก็สามารถฟาร์มได้นะครับ ซึ่งด่านฟาร์มของตัวนี้นะครับ มันก็อยู่ในด่าน Hard หนึ่ง แล้วก็ Hard สอง นั่นเองนะครับ อ่า โอกาสออกมันอาจจะยากนิดนึง แต่ว่าก็ถือว่าไม่ยากเกินไปนะครับ เนี่ย ในส่วนของ Hard สอง นะ มันจะมีตัวนี้นะครับ ให้เราฟาร์มอยู่นะ นะครับ ถ้าเกิดเราฟาร์มเนี่ย มันก็จะประหยัดเหรียญไป ยี่สิบสอง เหรียญนะ เวลา เวลาอัพจะขึ้นมาจากตรงเนี้ย ขึ้นมาเป็นตัวนี้มันใช้ ยี่สิบสอง เหรียญนะครับ อ่าถ้าเกิดเราทำสี่ตัวใช่ไหมทำสามดาวสี่ตัวก็ประหยัดไปตั้งแปดสิบแปดเหรียญแล้วนะแล้วก็ตรงนี้นะครับ อีกตัวหนึ่งนะก็คือ อ่าที่ด่านหนึ่งนะครับ เจ้า New Gundam Mass Production นะครับตรงนี้มันก็จะประหยัดตอนที่อัพจาก Legacy ขึ้นมาเป็นตัวนี้ไปได้อีกยี่สิบสองเหรียญนะครับถ้าทำสามดาวก็คือสี่ตัว นะครับก็ประหยัดไปอีกแปดสิบแปดเหรียญนะครับเนี่ยมันก็ประหยัดไปเยอะมากนะ จากที่ตอนแรกเราทำใช่ไหม ก็คือตัวหนึ่งเนี่ยนะครับมันทำทั้งหมดเนี่ยใช้เก้าสิบเอ็ดเหรียญของภาค ซี ซี เอ ใช่ป่ะนะครับถ้าเราทำสามดาวนะก็คือสี่ตัวนะครับมันจะใช้เหรียญทั้งหมดสามร้อยหกสิบสี่นะแต่ว่าเมื่อกี้ที่ผมบอกไปมันประหยัดด้วยการไปฟาร์มหุ่นสองตัวนี้มาก่อนได้นะครับตัวนี้ ยาคุโดโดกาของกิวเน่นะสี่ตัวก็ลบไปแปดสิบแปดตัวละยี่สิบสองนะครับแล้วก็ลบอีกทีก็คือในส่วนของ New Gundam Mass Production ไทยนะก็อีกสี่ตัวนะครับแปดสิบแปดเหมือนกันตัวละยี่สิบสองก็จะเหลือแค่ใช้เหรียญหนึ่งร้อยแปดสิบแปดนะครับหารออกมาก็เฉลี่ยประมาณหกสิบสามรอบการฟาร์มนะหกร้อยสามสิบ Energy นะครับเออตรงนี้ก็จะทำให้เราได้ New Gundam มาง่ายๆนะครับอันนี้สำหรับคนที่ อยากจะทำตัวนี้สามดาวนะครับหรือว่าอยากจะทำหลายๆตัวนะก็ใช้วิธีนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการปลดร้อยดีกว่าว่าคุ้มหรือเปล่านะครับอย่างแรกเลยสำหรับ Master League Master League ซีซั่นใหม่ที่จะมาถึงนะครับอ่ะ ก็คือ tag Protagonist นะครับเพราะว่าตัวนี้มันอยู่ tag Protagonist นะมันก็จะได้รับ buff นะครับ อ่ะสำหรับ Protagonist นะ จริงๆ Protagonist เนี่ยมันจะมีในส่วนของนี่อยู่นะครับ S Gundam นะแต่ S Gundam เนี่ย ถึงแม้ว่า S Gundam พลังโจมตีเยอะกว่าแต่ว่า อ่าในส่วนของอาวุธไกลอ่ะมัน power มันจะเบากว่านะครับส่วน New Gundam ตัวนี้ นะครับอาวุธจะแรงกว่านะครับอาวุธจะแรงกว่าในส่วนของอาวุธไกลนะห้าช่องนะครับอ่าถ้าเกิดแบบเรากดเต็มนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดู ปึ๊บอ่ะ นี่นะครับ ถ้าเรากดเต็ม power ของอาวุธจะอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ โอกาส critical ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งยิงไกล จากศัตรูนะครับ damage ยิ่งเยอะขึ้นนะเทียบกันกับ S Gundam อ่าที่เป็น Protagonist เหมือนกันแล้วก็เป็น เอส เอส อาร์ เหมือนกัน นะครับ โอเค S Gundam อ่า S Gundam อยู่นี่ อ่า S Gundam นะครับปืนมันจะแค่ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับแล้ว S Gundam บางทีมันชอบวิ่งเข้าไปตีประชิดด้วยมีโอกาส critical เพิ่มขึ้นมาเหมือนกันนะครับแต่ว่า S Gundam จะมี critical damage อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อันนี้ต้องลุ้นนะว่าจะติดหรือไม่ติดนะครับอาวุธก็จะเป็น special นะของ New Gundam ก็จะเป็น special เหมือนกันนะครับเออเพราะฉะนั้น สองตัวนี้มันผมมองว่ามันพอๆกันนะแล้วแต่ว่าสถานการณ์แต่ว่า New Gundam มันดูดีกว่าตรงอาวุธไกลนี่แหละ นะครับอาวุธไกลเป็น special อ่า ตรงนี้ก็ น่าสนใจสำหรับการปลดร้อยนะครับ ability นะ อย่างที่บอกตัวนี้มันบวกแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ป่ะ แต่ว่าในส่วนของ S Gundam นะครับ ไอ้โทษกดผิด อ่า S Gundam นะครับ มันก็จะมี ability ที่บวกโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตรงนี้เมื่อเลือดเต็มนะครับ บวกไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้ก็คือข้อได้เปรียบของ S Gundam ก็คือพลังโจมตีมันจะแรงกว่านิดนึง แต่แต่จริงๆแล้วผมมองว่าใกล้ๆกัน ใกล้ๆกันนะครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ ถ้าเกิด ถ้าเกิดใครที่มี S Gundam แล้วเนี่ย ผมมองว่าไม่จำเป็นต้องไปปลดเพิ่มนะครับ เพราะว่ามันพอๆกัน เว้นแต่ว่าถ้าเกิดเอาไปเล่น Master League นะ ซีซั่นสองที่จะมาถึงเนี้ย แล้วเล่นทีมไซคอมมิวนะครับ ตัวนี้ก็น่าปลดเพราะว่า S Gundam มันไปลงไซคอมมิวไม่ได้นะครับ อ่ะเนี่ย ตัวนี้มันอยู่ในไซคอมมิวใช่ป่ะนะครับ อยู่ในไซคอมมิว แล้วก็เป็น New Type ส่วน S Gundam นะครับ ลง one shot ได้ทั้งคู่เลยนะ เออ แต่ว่า one shot รอบนี้รู้สึกน่าจะเหนื่อยเพราะว่าแท้งมันไม่ค่อยดีนะครับ อาจจะต้องเอาแท้งอันอื่นมาอย่างที่เคยบอกไป อ่ะ อย่างตัวเนี้ย S Gundam นะครับ ก็จะเป็น one shot นะ แล้วก็เป็น protagonist แต่ว่าไม่ได้เป็นไซคอมมิวนะครับ เพราะฉะนั้น buff ยานมันจะถูก fix ไว้กับ one shot อย่างเดียวนะครับ ทีนี้มาดูว่าตัวนี้สามารถเอาไปเล่นด่านอะไรได้บ้างนะครับ ถ้าปั้นมาแล้วจะคุ้มหรือเปล่า ก็ในส่วนของความจำเป็นในการลง Eternal Road นะครับ อ่ะ อย่างแรกเลยก็คือในส่วนของ Eternal Road Expert หก นะครับ ตัว New Gundam เนี่ยถือว่าเป็นตัวแบกเลยนะ โดยเฉพาะใครที่ปลดร้อยมานะครับ สามารถแทน damage ตัว ยู อาร์ ได้เลยนะครับ เพราะว่า damage ดีแล้วก็ยิงระยะไกลด้วยนะครับ อันนี้ลงได้แน่นอนนะ อ่ะ อีกอันนึงนะครับ Protagonist นะ Eternal Road Expert สี่ นะครับ New Gundam ก็สามารถเอามาลงได้นะ ใครที่ไม่ได้ปั้น Aerial Review นะครับ ตอนนั้นผมทำเป็นทีมอันนี้ไว้ใช่ไหมเนี่ย อันนี้คือทีมที่ผมใช้ผ่านเงื่อนไขที่ไม่มีตัวตายและเป็นหุ่นซ่านะครับ ตรงนี้สามารถเอามาแทน Aerial Review ได้นะครับ หรือว่าจะไปแทนในส่วนของนี่ก็ได้ จี พี ศูนย์หนึ่ง Full Burner นะครับ แทนได้ ยิ่งถ้าปลดร้อยนี่คือแทนตรงนี้ได้เลย แทน Aerial Review ได้เลยนะครับ เออ ใครที่ชอบภาคนี้ก็สามารถใช้ได้ แล้วก็อีกอันนึงก็คือในส่วนของ Eternal Road Expert หนึ่ง นะครับ ก็สามารถปลดร้อยหรือว่าไม่ปลดก็ได้ เอามาช่วยยิงก็ยังได้นะครับ มันลงได้สามด่านนี้นะครับ ของภาค ยู ซี ใช่ไหม แล้วก็ของหุ่นตัวเอกนะครับ แล้วก็ของภาค ซี ซี เอ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างคุ้มนะครับ คุ้มเลยแหละ ที่จะปลดมาใช้นะครับ คนขับเนี่ย ในส่วนของคนขับอ่ะ ไอตัวอาวุธของตัวเนี้ยนะครับ มันเป็น มันเป็น special นะครับ แล้วขึ้นกับค่า Awaken ของนักบินนะครับ นะ อ่ะเพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกนักบินที่มีค่า Awaken ค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นตัว ถ้าเกิดเป็นตัวระดับ เอส เอส อาร์ หรือว่าตัวฟรีนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะ Awaken ค่อนข้างสูงนะครับ ชาลีบูน นะ แต่ว่า ถ้าใช้เป็นตัว ยู อาร์ สบายอยู่แล้ว เพราะว่ามี มีหลายตัวนะ โดยเฉพาะเอาพวกสายซับมาก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นหุ่นยิงห้าช่องนะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยยังยังมองหายากอยู่เหมือนกันนะ <laughs> นะครับ ตัวอื่นมันไปออกค่าเลนไง Awaken มันน้อยนะ คือ damage มันมันอาจจะลดลงไปบ้างนะ เพราะว่ามันอิงกับ Awaken ซะเยอะนะครับ แต่จริงๆก็สามารถเอาไอ้นี่มาลงได้นะ ตัวคีระนะครับ เนี่ย คีระใช่ไหมเพราะว่า Awaken เยอะนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้สุ่มตู้ใหม่นะครับ อ่ะโอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ มารีวิวสั้นๆของ Nu Gundam ไว้ประมาณนี้แล้วกัน หากใครที่ชอบนะครับ และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กับกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้ไปก่อนแล้วครับผม สวัสดีครับ